นะโอเคนี่ฮะ โอ้โห50,000แล้ว50,000ลึกสุดๆอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ ก่อนอื่นเลยต้องเทน้ำจิ้มหาแล้วว่าของดูฟิชซีฟู้ดลงข้าวก่อนนะร้อนจริงๆฮะโอ้ไม่อยากจะโชว์ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ ผมใส่ไปแล้วนะตอนนี้
ไอ้น้องตาหน้าหมอนี่
อ๋อ เห็นป่ะเมื่อกี้